อาคุมเหรอเออคุมเลย
ผมใหม่นะ
เออ
ที่คลอดเขาทางไหนอ่ะ
ทางจมูกตรงไหน
อืมบังเอิญตดเลยหลุดออกมา
อันนี้คนหรือขี้กันวะ
คุมคุมมาเร็วคุม
เออ
เออเอาทรงอะไรดีครับ หน้าม้าตึง
โอ้ส่งพี่ไปที่อื่นยากมากเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ทำยังไงล่ะ
เร็ว
ไปคุมมาเร็วไปไป
เฮ้ย
โอ้ มาแล้วครับ สิงโตนครสวรรค์
มึงจะมึงเหี้ยอะไรกัน
ก็มันต้องเชิดสิงโตไงพี่เป็นหัวผมเป็นหางอ่ะ
หัวเมียหัว
โอ้บ่นจังเลยพอมาทำงานวันแรกเดี๋ยวจะหยุดอีกไหมล่ะ ห้ามดัก
มึงจะมาดักนะเดี๋ยวกูก็เกรงใจอยู่ต่ออีกหรอก
แม่งจะหยุดตั้งแต่ต่อยมวยแล้ว
ไม่มีแล้ว
เร็วๆเข้าคุมเร็วๆเข้า เดี๋ยวพระองค์ท่านมา
ใคร
ใครมาใครวะสุริฉัน
สุริฉัน
ไม่ได้เป็นเจ้า
เดี๋ยวก็ต้องเป็นเมียพระองค์ท่านก็ต้องเป็นเจ้า
อ๋อ
สุริฉัน สุริฉัน
ร้องไห้เร็วเข้า
โอ้ย ปวดขี้ก็ไปขี้ไป
ไม่ปวดสวมน่ากลัว
ฮะองค์นรสิงห์ สุริฉันขอโทษ ตายแล้วจริงๆเหรอ
ใช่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 
กราบศพเออ นรสิงห์
เดี๋ยวแล้วผัดกันนะเดี๋ยวจะได้ฝังองค์นรสิงห์ทีเดียว
ยิ่งสงสาร
เร็วๆเข้าสุริฉันเดี๋ยวเลิกเลิก พูดลึก
ไม่ผิดหวัง ชาติหน้าปาง เออ วันสุดท้าย
ยังตายไม่เสร็จ เส้นเยอะ
ชาติหน้า มีจริง ยิ่ง อธิษฐาน
นึกถึงศพอย่าไปจ้องสัปเหร่อสิ
ให้เกิดมาเป็น คู่กัน เออ จนวันตาย สุริฉันขอโทษ องค์นรสิงห์ สุริฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆยกโทษให้สุริฉันด้วย
ไม่รู้
ทำไมพระองค์ สุริฉันจริง
สุริฉัน จะมาแต่งงานกับเราใช่ไหม เราแต่งงานกันนะ สุริฉัน สุริฉัน
อ้าวดูหน้าศพกันซะเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ผ่ามะพร้าว เพาะมะพร้าวเอา